วันนี้เราพามาชม Vigo คันนี้นะครับ Vigo คันนี้ส่งตรงมาจากแม่สอดนะครับ คันนี้มาทำขยับเครื่องนะครับจากลูก Vigo 3000เนี่ยเป็นลูก Vigo 3000 ไซส์50นะครับแล้วก็มีไล่ข้างเพิ่มนะครับด้วยการเซ็ตเทอร์โบ TunebyAot V3 นะครับนี่นะครับ เก็บห้องเครื่องให้เรียบร้อยนะแล้วก็มีการใส่กรองเปลือยก็จริงนะแต่ว่าที่นั่นฝุ่นเยอะนะครับก็เลยมีการทำสร้างตัวครอบกรองขึ้นมานะครับแต่ดูดอากาศได้ทันแน่นอนนะเพราะว่าช่องเยอะนะครับ แล้วก็ยังมีเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับมีระบบน้ำมันนะครับแบบเบื้องต้นนะครับ แล้วก็อินเตอร์หม้อน้ำนะครับผมข้างล่างนะครับสวยๆฮะเดี๋ยวเราไปชมอัตราเร่งกันว่าจะเป็นยังไงแต่ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ท่อไม่ได้ขยายนะยังเป็นท่อ2นิ้วครึ่งอยู่แล้วก็มีท่อพักนะเพราะว่าลูกค้าต้องการให้แรงแบบเสียงไม่ดังมากนะครับโดยที่แรงม้าผม test ก่อนหน้านี้ก็จะอยู่มาสัก300ม้าโดยที่ไม่ได้เค้นรถเลยนะครับผม